สวัสดีครับผมเซลเบนซ์จาก rdd car center นะครับ คลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาแนะนำคุณลูกค้า หนึ่ง คันนะครับ กับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab นะครับ สองจุดสี่ E Prerunner นะครับ เกียร์อัตโนมัติปี สองพันสิบแปด นะ ตัวนี้นะครับ อขอคุณลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น กิโลนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคานี้ซื้อสดไม่มีเก็บ vat เพิ่มเติมนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ คันนี้รถสวยนะครับ โครงสร้างเดิมน็อตเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้มาแน่นอนนะครับ นี่ ผิวพรรณ สวยๆนะครับ สีบรอนซ์เงินนะ ติดตั้งหลังคาแคลิบอยจดลงเล่มนะครับ ทรงเสมอเก๋งนะครับ นี่ นะฮะอ่า นะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะครับ เน้นสภาพสวยๆเดิมๆเป็นหลักนะ มาคันนี้ได้เลยนะ น็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมรอบคันกันสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเบนซ์พาไปชมในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ภายใน แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องยนต์ให้ฟังเสียงอีกทีนะครับ นี่ นะมีคันนี้คันเดียวนะครับ ตอนนี้นะ นี่หลังคาแคลรี่บอยก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนี่ ตัวนี้มันจะมีตัวกระจกมองมองข้างหลังอะนะครับเขาติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะ มาตรฐานมันไม่มีหรอกนะครับ อันนี้เขาติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาแล้วมันก็หักนะครับ ไม่ได้ซ่อมให้นะครับ อ่ะ อ่ะด้านในนะครับก็ ติดแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับ กระบะสวยๆเดิมๆนะครับกระบะสวยๆเดิมๆนะ นะครับมาชมกระบะกันก่อนเลยนะครับสวยๆเดิมๆ ตัว E ชัดเจนนะครับ Hilux Revo นะครับ ช่วงล่างนะครับดำๆสวยๆนะครับยางอะไหล่ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะ ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีเก็บ vat นะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทรข้างข้างข้างล่างนี้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สอง แอดไลน์ได้นะครับ รถคันนี้นะครับกลับมาจากผู้เช่ารายเดิมยังไม่มีการปรับสภาพนะอันนี้ยังสภาพยังเดิมๆนะ เนี่ยยังไม่ปรับสภาพนะครับเขาจะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวพวกนี้ เดี๋ยวทางเบนซ์เก็บงานให้นะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับหรือใครท่านไหนนะ รีบเอารถไปใช้นะครับก็เอาไปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเบนซ์ให้ใบเคลมไปลูกค้าเอาไปปรับสภาพกับอู่ใกล้บ้านได้ ยางตัวนี้นะครับปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับสัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะดอกยางยังเหลืออีกเยอะนะครับวิ่งปีสองปีสบายๆนะครับ นี่ อ่าภายในนะครับตัวนี้จะเป็น เบาะผ้านะครับสีดำนะครับ ด้านหลังมี อ๋อเบลต์สามตำแหน่งนะครับ ที่พักแขนที่วางแก้วมีมาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้เบนเหมาะว่าเบนคิดว่าเหมาะกับลูกค้าที่ใช้ส่วนบุคคลมากๆนะแบบว่า อยากให้มันตอบโจทย์ในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการ โดยสารคนหรือการบรรทุกนะครับ เบนมองว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะเพราะว่าเขาติดตัว เอ่อหลังคาแคลรี่บอยมาด้วยเนาะ นั่งห้าคนใส่ของได้อีกนะครับค่อนข้าง สะดวกสบายเลยนะครับแล้วก็เป็นรถยกสูงด้วยนะครับช่วงนี้เจอน้ำท่วมบ่อย นะครับก็ ก็ดีนะครับไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะ อ่ารถค่อนข้างสูง นะครับขึ้นลงก็ง่ายนะครับนั่งไม่แบบมันจะไม่เหมือนรถเก๋งเนาะรถกระบะเวลานั่งแล้วมันจะจมนะครับถ้า ตัวนี้มันนั่งไม่จมนะไม่ไม่ปวดเข่าแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นนะค่อนข้างดีนะเพราะว่ารถมันสูงนะ มันทำให้เรามองอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเบาะด้านหน้านะครับ นี่ก็เบาะผ้าสีดำนะครับตัวนี้เบาะค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะ อ่ะ เนื่องจากด้านข้างเขาไม่ค่อยได้นั่งนะเบาะมันยังไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะครับ นี่เบาะไม่ค่อยยับเลยนะครับ สวยงามอยู่อ่าไหนๆมาด้านซ้ายนะครับพาแวะดูน็อตเลยแล้วกันนะนี่ นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับเดิมๆนะ เดิมจริงหรือเปล่านะครับเซลเบนซ์ พาชมเลยนะนี่ นะครับน็อตเดิมจริงนะคันนี้นะ แต่ว่ารถวิ่งนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนของโครงสร้างกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ หัวน็อตนะครับนี่ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะ นี่ซอกด้านในนะครับเดิมๆนะไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแม้แต่ตัวเดียวนะคันนี้นะ นี่ นะฮะ มกนะครับแผ่นเพจนะยังเดิมๆอยู่นะครับไม่มีแกะนะ คานนะครับเดิมนะครับไม่มีชนนะคานไม่เงานะครับ เลขาคณิตต่างๆรูปทรงต่างๆยังคงสมมาตรอยู่นะ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับปั๊ม L ปั๊ม R ยังอยู่ครบนะครับ นี่ปั๊มปั๊ม L คานนะครับ ปั๊ม R คานยังอยู่ครบนะครับ นี่ มาจัดได้เลยนะครับขาไฟนะครับ เอ เอ นะครับไฟแท้นะครับ นี่ นะครับน็อต แก้มขวานะครับเดิมทั้งนั้นเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับห้องเครื่องสวยๆนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีน้ำมันทะลักออกมานะ น่าใช้มากๆนะ ฝาฝาเดิมนะครับติด สติกเกอร์ข้อควรระวังจากโรงงานนะ ถ้าไม่เดิมตัวนี้มีการแกะออกแน่นอนนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะ อ่าฝาก๊อปฝาเทียมไม่มีแผ่นนี้นะ อ่าจะหามาแปะยังไงก็ไม่เหมือนของเดิมนะครับอันนี้ดูได้นะ นี่ พวกยางซิลิโคนต่างๆนะเดิมๆนะครับลูกค้ากดลงนะเนี่ยกดลงขึ้นรอยเล็บนะ อ่า เดิมแท้แน่นอนนะครับก็คันนี้นะครับจอดอยู่ที่สาขาเทพารักษ์นะครับ ใครสะดวกเดินทางเข้ามาชมได้นะครับแนะนำลองเข้ามาชมดูก่อนนะครับ ก็ เบนซ์ปัก location ไว้แล้วนะครับ ไว้ที่ description นะคุณลูกค้าสามารถกดดู location ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจจะเข้ามานะครับก็แจ้งเซลเบนซ์ล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเซลเบนซ์เช็คให้ก่อนนะว่ารถที่ลูกค้าสนใจยังอยู่หรือเปล่านะครับ นี่กระจังหน้านะครับทรงหกเหลี่ยมนะครับสีดำรังผึ้งนะฮะนี่ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ นี่โอ้โห ตัวนี้เขาเรียกโฉมหน้าหล่อนะครับไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะครับ คุ้มค่าคุ้มค่านะครับ ป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณสักเก้าแสนสี่นะ อ่าอันนี้เหลือสี่แสนนะครับรถ ตัวนี้ปีสองพันสิบแปดก็ลดไปกว่าครึ่ง ลดไปกว่าครึ่งนะแล้วก็ไม่มีเก็บแวตด้วย สภาพรถดีเลยนะครับ นี่ หัวน็อตนะเดิมๆนะครับ ประตูเดิมๆนะ ประตูเดิมๆนะครับ วิ่งต่างจังหวัดน่าจะเหมาะนะครับตัวนี้นะในกรุงเทพก็ดีนะ แต่ถ้าต่างจังหวัดน่าจะเหมาะเพราะว่าบางทีพื้นมัน ถนนบางที่อาจจะยังเป็นดินลูกรังอยู่เนาะมันสูงมันก็จะ ก็จะไปได้ง่ายกว่านะครับ เบาะนะครับในส่วนของด้านคนขับนะก็สวยงามนะครับ สวยงามนะ นี่ นะฮะมียับลงเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมยังดีอยู่ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะ ให้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ประมาณสัก สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับขึ้นอยู่กับการขับขี่นะ สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมาชมภายในกันต่อนะครับนี่เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แต่พวกนี้นะครับทนทานอยู่แล้วนะครับอายุการใช้งานเป็นล้านกิโลแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถที่เรานะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ นะครับ แต่บางบางทีก็อาจจะมีเข้าพวก B-Quik นะครับ ถ้าสมมติหมด warranty แล้วเนาะ แต่รับรองว่าเข้าตลอดแน่แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นะ เครื่องยนต์ขึ้นนิ่งๆ รอบนิ่งๆ นะ นะครับ สองพัน รอบ สามพัน รอบ นิ่งๆ นะ นะครับ สบายๆ นะ วิ่งอีก สิบปี ยี่สิบ ปีนะครับ ไปลองขับมาแล้วคันนี้นะครับ ขับออกมาจากโกดังก็ใช้ได้เลยนะแบบตาเร่งอะไรเครื่องมันยังนุ่มอยู่อะนะครับพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้หุ้มหนังนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะ นี่พวงมาลัยสวยๆนะครับ สวยๆนะปุ่มนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่มสวยไม่มีลอกนะนี่นะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงลบเสียงนะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรนี่ตรงนี้หมดเลยนะนะคอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบสีดำตัดกับสีเทานะ ให้ความรู้สึกแบบหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะ หน้าจอนะครับ ไม่เสียนะ หน้าจอใช้ได้ปกติ หน้าจอค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยแทบไม่มีรอยนิ้วมือรอยการใช้งานเลยนะครับ แสดงว่าผู้ใช้รายเดิมเขาไม่ค่อยได้ฟังอะไรนะ เขาขับอย่างเดียวนะ อาจจะมีฟังเพลงบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้กดนะ เนี่ยหน้าจอยังใหม่อยู่นะครับ ตัวหน้าจอนี้นะครับรองรับอะไรบ้างนะครับ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ Bluetooth นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับรับรองรับหมดนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แอร์นะครับ แอร์ manual นะครับ ทั่วไปนะ ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สองช่องนะ เผื่อต่อสายชาร์จแบตโทรศัพท์นะ แล้วก็ตัวที่วางแก้ว สอง จุดนะครับ เกียร์อัตโนมัติพร้อม manual mode นะครับ แล้วก็มี shift lock shift lock ให้สำหรับจอดในห้างนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับสำหรับประหยัดน้ำมันสำหรับการเพิ่มพละกำลังในการเร่งแซงนะครับ มีให้นะ ไม่น่าเบื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ มีโหมดให้เล่น ที่เบรกมือนะครับ เบรกธรรมดานะ ที่พักแขนนะครับ แบบนี้เลย กว้างๆนะครับ นั่งสบาย มีช่องใส่ของให้นะครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แผงหลังคาสวยๆนะ ไม่มีรอยนิ้วมือนะ นะ ไม่มียันนะครับ ลูกค้า นี่ สวยๆนะ สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ลูกค้าคิดว่าคุ้มค่าไหม ถ้าคุ้มค่าก็จัดได้เลยนะครับ รถมือเดียวนะครับไม่มีรับ จากลานประมูลจากลูกค้าส่วนบุคคลมาจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ลงหลังคาชัดเจนนะครับลงเล่มนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะ ก็ตกประมาณโลละสองบาทนะครับโดยประมาณนะ ลำดับที่หนึ่ง อ่าอาคเนย์แคปิตอลนะอ่า นี่อันนี้ภาษีนะครับนามนิติบุคคลนะ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทในนามบุคคลเหลือประมาณสัก สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะ อ่านามบุคคลจะหารสองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ เป็นถือว่าน่าใช้เลยแหละนะครับ เพราะว่ารถเดิมนะครับทั้งคันนะอาจจะวิ่งมานิดนึงนะครับแต่เราเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบดังนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ครับเรา service เรา service ถึงนะครับ service ถึงอยู่แล้วโอเค เอ่อเดี๋ยวไปชมในส่วนของแคสซีกันนิดนึงนะอ่ะไหนๆมาแล้วมาให้จบนะครับ แคสซีนะครับมาดูซิว่ารถเรามีการตัดต่อมาหรือเปล่านะฮะ ลูกค้าจำนะนี่หนึ่งสี่หกห้าศูนย์หกนะหนึ่งสี่หกห้าศูนย์หกนะอ่ะ เฮ้ยลุ้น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  หนึ่งสี่หกห้าศูนย์หกนะครับอ่าแคสซีเดิมนะไม่ใช่รถตัดต่อมานะครับ บางที่นะครับ อ่าบางทีลูกค้าอาจจะกังวลนะแบบบางคนไม่เคยซื้อรถมือสองเฮ้ย แบบ เออไม่กล้าใช้อย่างนี้นะครับมาที่เราได้นะเราไม่มีแน่นอนนะรถตัดต่อแคสซีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่รับชมมาถึงณตอนนี้นะครับ ใครสนใจน้องคันนี้นะอย่าลืมนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สอง ติดต่อเซเว่นมาตอนนี้ได้เลยนะครับรถมีคันนี้คันเดียวนะครับ ก็ เนี่ยมันสวยมากเลยอ่ะดูดิเห็นนะติดแคลิบอยอ่ะ นะครับแล้วก็ คุณลูกค้าไปติดเองใหม่เนี่ยมันก็ต้องมี แบบ หลายพันเนาะสี่ห้าผมไม่รู้นะอาจจะประมาณสักสี่ห้าพัน ติดฟิล์มอีกก็ประมาณสักหกเจ็ดพันนะครับ อันนี้คือมือสองนะถ้าลูกค้าไปหาซื้อมือสองมาใส่ อาจจะประมาณสักเจ็ดพัน หรือถ้ามือหนึ่งมันก็ประมาณสักสามสามหมื่นสี่หมื่นอะนะครับแต่แต่ซื้อคันนี้ไปไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับมันเขาติดมาให้พร้อมละ เนาะโอเคนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ